สำหรับครั้งนี้เรามารีวิวหูฟัง Motorola Verve Ones Plus ครับ เรามาดูตัวหูฟัง Motorola Verve Ones Plus กันนะครับ ที่บอกว่าเป็นหูฟังที่ตัวเล็กมากครับ แล้วก็อยู่ในตัวที่เก็บที่เป็นทรงกระบอก พร้อมกับเป็นตัวชาร์จแบตเตอรี่ให้กับหูฟังไปในตัวนะครับ ตัวหูฟังเนี่ยพอเปิดมาจะเป็นลักษณะนี้ครับเปิด ตึง ซึ่งตรงนี้เขาจะแบ่งเป็นหูฟังด้านขวากับด้านซ้าย ซึ่งจริงๆแล้วมันใส่สลับได้แหละ เพียงแต่ว่าถ้าใส่สลับเนี่ยมันจะไม่ชาร์จ ต้องใส่ให้ถูกต้องมันถึงจะชาร์จไฟนะครับ ตรงนี้ พอหยิบมาแค่นี้ครับ อืม เดี๋ยวผมให้ดูตัวที่ชาร์จก่อนว่ามันเป็นลักษณะไหน ตัวที่ชาร์จเนี่ยข้างในมันจะมีลักษณะเนี่ยครับ ถ้าสังเกตดู จะเป็นตัวเซ็นเซอร์ไว้กดกับตัว เนี่ยฮะตรงหูฟัง เพื่อที่จะชาร์จไฟเข้าไปในหูฟังตรงนี้นะครับ แล้วก็พอบิดหมุนก็จะเป็นลักษณะนี้ ด้านท้ายก็จะมี โลโก้ Motorola อยู่ อีกด้านหนึ่งก็จะมีสายช่องเสียบ Micro ยู เอส บี อยู่ตรงนี้นะครับ ฮะ ทีนี้เรามาดูตัวหูฟังกัน ตัวหูฟังตัวเล็กนิดเดียวครับ ตรงนี้ก็ต้องระวังกันนิดนึง โดยหูฟังเนี่ยตรงด้านท้ายเขาจะมีบอกว่าอันไหนด้านซ้ายด้านขวา นะครับ เขาก็จะมีบอกไว้ว่าด้านซ้ายด้านขวาอย่างนี้นะครับ ตัวหูฟังตรงด้านด้านนอกเนี่ยที่มีเป็นล้อมกรอบสีส้มเนี่ยตรงนี้ฮะ ทั้งสองข้างเนี่ยจะเป็นปุ่มกด ตัวหูฟังมีเซ็นเซอร์สำหรับทำเวลาเราฟังเพลงเนี่ยสมมติเราใส่ใส่ฟังเพลงอยู่เนี่ยก็ตอนถอดหูฟังออกเนี่ยตัวหูฟังมันก็จะหยุดอัตโนมัติหยุดเพลงให้อัตโนมัติด้วยตรงนี้ เดี๋ยวเราไปดูกันว่ามันทำงานลักษณะไหนนะครับสำหรับเรื่องการฟังเพลงของตัว Motorola Verve Ones Plus นะครับก็ไม่มีอะไรฮะหลังจากที่เราจับคู่ตัว Bluetooth กับตัวเครื่องเสร็จเรียบร้อยเนี่ยเราก็ใช้ฟังได้เลยครับก็คือพอเราถอดออกมาจากตัวที่เก็บเนี่ยปุ๊บมันจะก็ reconnect กับตัวเครื่องเองตรงนี้นะครับซึ่งตรงเนี้ยพอเสร็จแล้วเนี่ยก็จัดการใส่หูได้เลยครับ
อย่าเข้ามาใกล้จนชิดจะชิดอย่างนั้น มันจะเดือดร้อน
ด้วยความที่หูฟังมันตัวเล็กนะครับพอจะจัดการอะไรต่างๆเนี่ยตัวบนตัวหูฟังเนี่ยมันทำอะไรไม่ได้เพราะฉะนั้นเขาจะมีแอปออกมาช่วยซึ่งตอนที่จะเปิดใช้งานตัวแอปเนี่ยเราจะต้องเสียบ ตัวหูฟังกลับเข้าไปในฐานก่อน นะครับ นะฮะ หลังจากนั้นเนี่ยให้เราเปิดที่แอป แล้วถ้าคุณยังไม่เคย ต่อกับตัวแอปเนี่ยเราจะต้อง add device ตรงนี้ก่อน หลังจากที่ตัวฐานของ Verve Ones Plus นะครับ ต่อกับตัวแอปเสร็จเรียบร้อยเนี่ย เราจะเห็น status หรือสถานะของแบตเตอรี่ แล้วก็เข้ามา preset เกี่ยวกับเรื่องเสียงได้ แล้วก็ตั้งค่าบางอย่างของตัวหูฟังได้นะครับ โดย ระดับแบตเตอรี่เนี่ยจะแยกกัน สอง ครั้งนะครับ ซ้ายขวา แล้วก็มี อี คิว ให้เซต Equalizer ซึ่งตรงเนี้ยก็แล้วแต่เลยครับว่าคุณจะเซตเป็นแบบไหน แล้วก็สามารถเลือกได้ว่าจะเป็น Audio Mode แบบ Music หรือ Video นะครับตรงนี้ที่สำคัญก็คือในหูฟังของตัว Verve Ones Plus เนี่ยเขาจะมี Ear Detect ก็คือตอนที่เราฟังเพลงเนี่ย จะสามารถที่จะสมมติเราฟังเพลงอยู่ใช้ตัวหูฟัง Verve Ones Plus ฟังเพลงเนี่ย ตอนที่เราถอดหูฟังปุ๊บตัวหูฟังมันจะรู้ครับว่าเราไม่ได้ฟังเพลงแล้วตอนที่เราถอด แล้วก็มันจะสั่งให้หยุดเพลงเองอัตโนมัติ อีกเมนูหนึ่งที่น่าสนใจคือ Pass Through Audio เนี่ยอันเนี้ยเป็นเมนูสำหรับให้เสียงจากภายนอกเนี่ยเข้ามาให้เราได้ยินด้วย ซึ่งตามปกติสำหรับหูฟัง in-ear อย่าลืมว่าพอเราใส่เข้าไปเนี่ยมันจะบล็อกเสียงข้างนอกเยอะมากทีเดียว บางครั้งจริงๆก็ไม่ใช่บางครั้งครับหลายๆ ครั้ง ที่เราใช้หูฟัง in-ear เนี่ยเราอาจจะฟังจนเพลินจนไม่ได้ยินเสียงภายนอกจนตรงเนี้ยก็จะมีอันตรายได้ด้วยสำหรับคนที่ใช้อยู่ตามท้องถนนอย่าลืมว่าท้องถนนเมืองไทยมันไม่ได้ปลอดภัยแม้ว่าเราเดินอยู่บนฟุตบาทนะครับตรงนี้ ซึ่งตัว ฟีเจอร์ Pass Through Audio เนี่ยก็คือจะทำให้เราได้ยินเสียงรอบข้างภายนอกอยู่บ้าง อันนี้ผมว่าเป็นเรื่องของความปลอดภัยในการใช้งานบนท้องถนนเลยแหละครับ แล้วก็นอกจากนั้นก็จะมีเรื่องการอัปเดตเฟิร์มแวร์ สำหรับตัวเฟิร์มแวร์เนี่ยบน iOS เนี่ยจากที่ลองนะจะใช้เวลาอัปเดตนานมากหน่อย ตรงนี้นะแต่คือเท่าที่สอบถามข้อมูลมาเนี่ยถ้าใช้ การอัปเดตเฟิร์มแวร์บนแอปของ Android เนี่ยจะเร็วกว่าตรงนี้อ่ะก็เป็นข้อแตกต่างระหว่างความช้าเร็วของ Android กับ iOS ที่แบบ ใช้เวลาในการอัปเดตเฟิร์มแวร์ไม่เท่ากันตรงนี้นะครับ จากที่ได้ใช้ตัว Motorola Verve One นะครับ เรื่องเสียงก่อนเลยนะก็คือเรื่องเสียงเนี่ยก็คือเป็นแน่นอนเป็นประเด็นของหูฟังทุกๆ อันที่ต้องรีวิวอยู่แล้วว่าเป็นยังไงนะฮะเรื่องเสียงของ Motorola Verve One เนี่ยด้วยความพอเป็น in-ear เนี่ยพอเราใส่เข้าไปถ้ามันพอดีหูเนี่ยเราจะได้ยินเสียง รายละเอียดเสียงค่อนข้างดีทีเดียวครับ ส่วนใหญ่เนี่ยที่เป็นเสียงมหาชนเนี่ยเสียงเพลงป๊อปเพลงร็อกเพลงทั่วๆไปที่เราฟังหรือได้ยินกันทั่วไปในวิทยุก็ดีหรืออะไรก็ดีเนี่ยก็คือรองรับได้ทำเสียงได้ดี เสียงค่อนข้างชัด เสียงกลางชัดดีครับ เสียงเบสมีให้อยู่เยอะประมาณหนึ่งเพียงแต่ว่าไม่ได้ลงลึกมาก ซึ่งตรงเนี้ยก็ถ้าเป็นคนที่ไม่ได้ชอบเสียงเบสหนักๆเนี่ยน่าจะถูกใจกับตัว Verve One Plus แต่ในทางกลับกัน ถ้าคุณชอบเสียงเบสหนักๆ อย่างพวกเพลง อาร์ แอนด์ บี เพลงฮิปฮอปหรือเพลงบางเพลงที่แบบต้องการเสียงเบสต่ำๆลึกๆเนี่ยอาจจะแบบไม่ได้เหมาะมากตรงนี้นะครับ จากที่ผมได้ใช้ตัว Verve One Plus มาอยู่ระยะหนึ่งนะครับ ก็เรียกว่าหลายอาทิตย์เลยทีเดียวเนี่ยก็คือมีข้อสังเกตอย่างหนึ่งด้วยความที่มันตัวเล็กเนี่ยตอนที่เราใช้งานนอกบ้านเนี่ยถ้าเป็นทั่วไปไม่มีปัญหาครับ แต่ถ้าเข้าไปในที่ที่คนเยอะเช่นในห้างหรือในที่ที่แบบอยู่ดีแบบมีคนเยอะอย่างเช่นคุณไป อยู่ในงานอีเวนต์ใดๆสักงานหนึ่งที่แบบคนเยอะๆเนี่ย อันเนี้ยจะมีการทวนสัญญาณอยู่บ้าง อ่าการทวนสัญญาณคือยังไงครับ คือตามหลักของตัว Verve Ones Plus เนี่ย ข้างซ้ายเนี่ยจะเป็นข้างหลักจะเป็น main อ่าทีเนี้ยมันจะส่งสัญญาณจากโทรศัพท์มาที่ตัวนี้ก่อน แล้วก็ตัวตัวซ้ายเนี่ยจะส่งสัญญาณที่เป็นสเตอริโอเนี่ยไปที่หูข้างขวาให้ออกเสียงไปพร้อมๆกัน อย่างผมอยู่ในพารากอนเนี่ยวันที่คนเยอะๆเนี่ยจะเจอเจอการทวนสัญญาณว่า หูฟังมีการทวนสัญญาณจากซ้ายไปขวา พอมันมีการทวนสัญญาณปุ๊บ เพลงที่เรากำลังฟังเนี่ยมันจะมีการหยุดชะงักอยู่แป๊บนึงครับตรงเนี้ยก็คือให้เป็นข้อควรระวังแล้วก็เป็นจุดสังเกตไว้ด้วยสำหรับตัวหูฟัง Motorola Verve Ones Plus ตัวนี้นะครับ ก็จะมีคุณสมบัติการป้องกันน้ำนะครับอยู่ในระดับ ไอ พี ห้าสิบเจ็ด นะครับ ซึ่ง ไอ พี ห้าสิบเจ็ด เนี่ยก็จะช่วยป้องกันเรื่องอะไรครับ ก็คือมันโอเคมันลงน้ำไม่ได้แน่นอนอยู่แล้วฮะเพียงแต่ว่าถ้าคุณใส่ไปออกกำลังกายอะไรเงี้ยก็คือกันน้ำกันเหงื่อทั่วๆไปได้นะครับ น่าจะเห็นภาพรวมของตัว Motorola Verve Ones Plus กันไปแล้วในรีวิวนะครับว่าเป็นยังไง ส่วนตอนนี้เราขอลาไปก่อนนะครับ พบกันใหม่ในรีวิวหน้าครับ สวัสดีครับ